นึกถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทยที่หายไปเกือบครึ่งศตวรรษแล้ว แต่กลับคืนชีพ ในยุคดิจิทัลนี้มันช่างน่าตื่นเต้น และน่าถกเถียงนะครับ เพราะเรื่องราวของรายการมิตรรัก ทั่วไทย ที่พ่อเอ-ไชยาและลูกชายแป้ง-ศรันฉัตรนำแฟนคลับไปผจญภัย ในดินแดนแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรม อย่างอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี จะเปิดตาพวกเราให้เห็นถึงการฟื้นคืนศิลปะพื้นบ้านที่แทบสูญหาย และสินค้าท้องถิ่น ที่รอการค้นพบแต่เฮ้ยนี่แหละจุดที่หลายคนมองข้ามไปเลยทำให้ฉันอยากเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบเลยครับ วันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 06:00 น.พ่อเอและลูกชายแป้งได้นำทีมมิตรรัก ทั่วไทย เดินทางไปยังอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เพื่อสัมผัสกับของดีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่แทบหาชมได้ยากการเริ่มต้นรายการก็พิเศษสุดๆ ด้วยการแสดงศิลปะพื้นบ้าน จากกลุ่มพ่อแม่วัฒนธรรมอำเภอขลุง ซึ่งนำเสนอ รำหงส์ฟาง การแสดงพื้นบ้านที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน ในจังหวัดจันทบุรี แต่เคยหายไปจากสายตาชาวบ้านเกือบ 50 ปีแล้วสมัยก่อนชาวบ้านในระยองจันทบุรี และตราดมักจะร้องเพลงนี้ในลานนวดข้าวเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความรื่นเริงและ พักความสามัคคีโดยมีพ่อเพลงและแม่เพลง เป็นผู้ชี้นำการร้องอย่างแท้จริง และนี่ก็เป็นโอกาสที่จะเห็นความงามของวัฒนธรรม ที่หาดูยากแม้แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่อาจไม่เคยได้สัมผัสเลยครับ แต่เอาเถอะพวกเราไม่ควรมองข้ามความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ เพราะมันช่วยรักษาเอกลักษณ์ของชุมชนเอาไว้ไม่ใช่เหรอ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจเกิดความขัดแย้งบางคนอาจมองว่า ในยุคสมัยนี้การนำศิลปะเก่ามาแสดงแบบนี้เป็นการย้อนยุคหรือเปล่า แต่ฉันคิดว่ามันคือการผสมผสานระหว่างอดีตกับปัจจุบันได้อย่างลงตัวนะครับ หลังจากชื่นชมการแสดงที่หาดูยากแล้ว กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านตะปอนน้อย ก็มาจัดต้อนรับพ่อลูกคู่ดังที่วัดเก่าแก่ประจำอำเภอนั่นคือวัดตะปอนน้อยพวกเขาได้พูดคุยกันถึงที่มาที่ไปของการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาชุมชน จากนั้นก็พากันเดินชมความงดงามของวัดที่นี่ ซึ่งมีอายุมากถึง 400 ปีและประดับด้วยจิตรกรรมฝาผนังสมัยอยุธยาที่สวยงามจนตื่นตาตื่นใจสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยจิตรกรรมเหล่านี้คือภาพวาดฝาผนังแบบดั้งเดิมที่เล่าถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และพุทธศาสนาทำให้เราเข้าใจถึงมรดกทางวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษได้งอก หายขึ้นจากนั้นชาวบ้านตะปอนน้อยยังจัดตลาดนัดเล็กๆในชุมชน เพื่อให้แฟนคลับได้เดินช็อปชิมสินค้าท้องถิ่น เป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่ผู้นำชุมชน จะพาไปลิ้มลองอาหารพื้นถิ่นร้านเด็ดของอำเภอขลุงไม่ว่าจะเป็นร้านหนำหม้อซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางสวนผลไม้ที่ร่มรื่น และบรรยากาศสบายๆสำหรับมือใหม่ ที่สนใจการเลือกเมนูพื้นถิ่นแบบนี้ช่วยให้เราได้สัมผัสกับรสชาติแท้ๆของท้องถิ่น และที่นี่พ่อเอยังได้ลองชิมเมนูหาทานยากอย่างยำปูแป้น ซึ่งมีให้ทานได้เพียงแค่ปีละครั้งในช่วงเดือนตุลาคมเท่านั้น เพราะเป็นช่วงที่ปูเหล่านี้พร้อม สำหรับการทำอาหารและนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของฤดูกาลอาหาร ที่ต้องรอคอยมันทำให้เราเห็นว่าการกินแบบนี้ไม่เพียงแค่รสชาติ แต่ยังเชื่อมโยงกับวัฏจักรธรรมชาติของชุมชน ด้วยครับแต่เฮ้ย และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามการเลือกทานอาหารตามฤดูกาลช่วยลดการใช้ทรัพยากรอย่างไม่ยั่งยืน ซึ่งน่าสนใจมากในยุคที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมกำลังร้อนแรง หลังจากอิ่มหนำกันแล้ว นางพิมพ์ ผู้ประธานกลุ่มก็พาสองพ่อลูกไปเรียนรู้เกี่ยวกับสินค้าของดีจากชุมชนนั่นคือ แกงหมูชะมวงสำเร็จรูป ผลิตภัณฑ์ที่มาจากใบชะมะวงสดๆ ซึ่งพวกเขาพากันไปเก็บใบกันถึงต้นเพื่อนำมาทำเมนูต่างๆ เช่นแกงหมูชะมวงหมูชะมวงย่างและหมูชะมวงเส้นสุดท้ายคือการนำเสนอและขายสินค้าของชุมชนก่อนกลับพ่อเอและลูกชายแป้งไม่ลืมที่จะช่วยส่งเสริมของดีเหล่านี้ เพื่อให้ผู้ชมที่สนใจวิสาหกิจชุมชนใดในรายการมิตรรักทั่วไทย สามารถอุดหนุนได้ง่ายๆ โดยสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ shop.bugaboo.tv และนี่แหละคือจุดที่ น่าสนใจเพราะการนำสินค้าท้องถิ่นเข้าสู่ตลาดออนไลน์ ช่วยให้ชุมชนเล็กๆเติบโตแต่บางคนอาจถกเถียงว่ามันทำให้วัฒนธรรมดั้งเดิมกลายเป็นสินค้าทางการค้าไปหรือเปล่า หรือว่าเป็นการอนุรักษ์ที่ดี ตัวอย่างเช่นในหลายชุมชนการขายผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ช่วยสร้างรายได้ให้ชาวบ้านแต่ก็อาจทำให้สูตรดั้งเดิมเปลี่ยนแปลงไปฉันคิดว่านี่เป็นหัวข้อที่คุ้มค่ากับการถกเถียงครับ โดยรวมแล้วการเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราเห็นถึงความสวยงามของวัฒนธรรม และอาหารพื้นถิ่น แต่ยังกระตุ้นให้เราคิดถึงการรักษามรดกเหล่านี้ไว้ ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วคุณคิดอย่างไร มองว่าการฟื้นคืนศิลปะเก่าอย่างรำหงส์ฟางเป็นความก้าวหน้าหรือเป็นการย้อนยุค หรือจะเห็นด้วยกับการนำสินค้าท้องถิ่นเข้าสู่ตลาดออนไลน์เพื่อความยั่งยืนของชุมชน แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์สิครับ อยากรู้ว่าคุณเห็นต่างหรือเห็นด้วยกับมุมมองของฉันบ้าง ข่าวที่เกี่ยวข้อง